สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน พองามสมชื่นนะคะเมื่อนี้เมื่อนี้ที่มาเสียยามันนะคะเสียยามันซอยน้องสาวน้องเตือนใจวันหนา ตรงนี้ค่ะกำลังเสียอยู่เนี่ยหญ้าหลายหลาย หญ้าอหย่างบุหญ้าแพทย์สิ
หาแพทย์
เออหญ้าแพทย์มันลายค่ะ เสียซอยกันค่ะ
ระวังครับ พอมือกันดิ
โอ้ปุ่นน่ะ หญ้าลายค่ะ หญ้าลายค่ะค่ะพี่น้อง ปุ่นน่ะ
ดูนะ ลายมันน้อยอะ
หญ้าลายค่ะ
เที่ยวเสียเร็วจะได้ไปเที่ยวเขานะ
อืมเข้าเข้าเรียงแล้ว เข้าเรียงแล้ว ไม่ใช่เข้ามาว่างไหนเนี่ยเข้าเรียงแล้ว
ไปเบิ้งว่านะดูกว่า
ฮะ
เอาตาไปไว้ได้ไปเที่ยว
บักอยู่เหรอ เออวารันยูวารันยู
เออมันได้วะ ตุบตุบหมุน
อืม
นี่แหงอะไรมันไงอ่ะ เอ้ากันว่า เอียงกระได
นอนดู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  หญ้าเยอะมากค่ะหญ้าแพทย์
เป็นหลังมันบ่แม่นมันเล็ดแล้วมัน
เออแล้วนี่เนี่ยวัด
มันบ่อยู่
วัชพืชตัวตัวสำคัญเลย ที่ทำให้มันมันขึ้นไม่ได้
ขอรอขอรอน้อยๆดึงไปเป็นเงาไง
เออเนาะ ดูดิ เยอะมาก
เป็นก้นมันใช้อยู่
เฮ็ดหยังก็บ่ได้เลยระวังเงามัน ระวังคือหัก
ค่ะสำหรับช่องนี้นะคะ เป็นช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ กับคุณพ่อง่ามชมชื่น แล้วก็จะถ่ายทอด วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวนะคะ เพราะว่าเราก็ ทำการเกษตรนะหลายอย่างเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรผสมผสานนะคะ ก็จะมีทำไร่อ้อย ไร่อ้อยตรงนี้ค่ะ ที่อยู่ด้านขวามือเนี่ยก็เป็นไร่อ้อยน้องเตือนใจวรรณา อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็ฝั่งทางด้านโน้นคุณฤทธิ์ถ่ายไปดู จะเป็นสวนหม่อน สวนหม่อนนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายทำให้กับ เอฟ ซี ได้ดูอยู่นะคะ ในในวันพรุ่งนี้เช้าใช่ไหมเตือนใจ
จ้ะ
เออพรุ่งนี้เช้าค่ะจะเก็บใบหม่อนไปขาย เขาขายโลเท่าไหร่ก็ไม่รู้
โลแปดบาท
อ่าโลแปดบาท โลละแปดบาท เราไม่ได้เลี้ยงไหม แต่ว่าเราเราขายใบหม่อน
ถ้าเป็นช่วงเมษาหาแรงมันสิบบาท
นะคะ
สิบบาทอยู่ห้าเดือน
แล้วก็ถ่ายให้เห็นเกี่ยวกับวิถีการดำรงชีวิตแบบพอแบบพอเพียงนะคะ แล้วก็มีการจักสานตะกร้า ของคุณพ่อง่ามชมชื่น นะคะ ของคุณพ่อง่ามชมชื่นที่ถ่ายทำ คลิปเมื่อเช้านี้ก็ถ่ายทำแล้วนะแต่ว่า แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ยังยังไม่ได้ตัดตัดไม้ไผ่ให้คุณพ่อ นะน่าจะตัดวันนี้แหละ พ่อก็เลยยังยังไม่ได้สานตัวตะกร้าอีก ในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี เป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องคุณครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คุณพ่อง่ามชมชื่น คุณครูคำพันธุ์ ตุลากัน แล้วก็ครอบครัวของคุณครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ที่ ดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะคะ เพราะว่าเราเป็นลูกชาวนาชาวไร่ชาวสวน นะเราก็ต้องช่วยกันทำมาหากิน
ว่าเป็นให้เว้าเรา
นะคะ ค่ะบัดนี้ก็ มี เอฟ ซี หลายหลายคนอยู่ค่ะ ที่ว่าเพิ่นคอมเมนต์มาว่าอยากให้ครูคำพันธ์ อ่าพากย์ภาษาลาวแน่ว่าซั่น ที่นี่ครูคำพันธ์ก็ที่จัดให้ ว่าอันให้เว้าภาษาลาว เพราะว่าเพิ่นที่จากบ้านเมืองนอนไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ เพิ่นบอกว่า เพิ่นอยากได้ยินภาษาลาว ภาษาท้องถิ่นเฮา อ่าได้ยินแล้วก็โอ้ยที่แม่นมีแหงไหลกินข้าวแซ่บคุณครูสั่นว่า บัดทีนี้ครูก็เลยจัดให้ อ่าพากย์ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาลาวเลยค่ะ เพราะว่าอัน บางบางคนเพิ่นก็ฟังภาษาลาวบ่ออก ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ก็คือผสมผสานกัน ระหว่างการใช้ภาษาไทยกับภาษาถิ่นค่ะ ก็เป็นการสื่อสารอีกอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นการถ่ายทอดในเรื่องของการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง อีกมุมหนึ่งก็คือจะเป็นการรักถิ่นแผ่นดินเกิด ก็คือต้องเออเว้าภาษา บ้านเฮานะคะภาษาถิ่น เพราะว่าอัน ที่ที่รู้สึกว่าเป็นที่รู้สึกว่าอบอุ่นเป็นกันเองอะค่ะ เพราะว่าเพื่อนก็อยากได้ยินภาษาท้องถิ่นของเขาแต่ว่า แต่ว่าภาษาทางบ้านชัยภูมิบ้านไทรงามเนี่ยที่เป็น ที่เป็นเสียงจัตวาเนี่ยค่ะ ที่ออกเสียงจัตวา คือจัง คือจังเพิ่นว่านะ หมานี่ก็ที่ออกเสียงเป็นหมาแบบนี้ค่ะ พ่อกับหมาแม่กับหมาหมาเบิดบ้านประมาณนี้ค่ะ ที่ว่าเป็นที่ที่เป็นเว้ากันนะคะเป็นแซวกันนะคะเพราะว่ามันเป็นเสียง เสียงจัตวาเสียงต่ำค่ะ แต่ที่ว่าเว้าเนอเนอ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่า ลุงพันนี่ เว้าเหลานี่คือจังที่บอก กล้องที่เว้าไทยประมาณนี้นะ ต้องขอโทษขออภัย ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูคำพันธ์ค่ะ อันเสียหยาบ่เก่งแล้วค่ะ น้อง น้องสาวกับน้องเคยไปไกลแล้ว ครูคำพันธ์เนี่ยค่ะแต่เว้า ยังไม่ได้เพราะสี่หาต้นแล้วค่ะซ่าอยู่นี่ละ เสียยากค่ะ มันเสียยากอยู่เนี่ยก็ หากขาวจานพันอยู่ แล้วก็แพร่หลายหญ้าอันเนี้ย นี่แหละค่ะ ครอบครัวครูคำพันธ์เป็นครอบครัวที่อบอุ่น อันมีอย่างกับเฮ็ดซอยกัน แต่ว่ามื้อนี้เป็นแบบ กลุ่มนึงเนี่ยที่ไปปลูกผัก อ่าเร่งรัดในการปลูกผัก พวกป้าจ้อยเนี่ยค่ะ ที่ไปปลูกผัก อีกกลุ่มหนึ่งก็จะไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวกำว่าซั่นเพิ่นว่านะเกี่ยวข้าวกำลุงภาพว่า ไปเกี่ยวข้าวกำ
แม่งบ่มีหัก
โอ้โห ไอเตือน ไอ้หญ้านี่พอพอเสียออกนี่เอาไปให้งัวกินได้ปะ
โอ้ย
มันบ่กินดิ
แข็ง
ทั้งแข็ง
เหรอ
ยืน
ทั้งหักทั้งมัน
โอ้โหมันบ่แซ่บ
บ่ให้มันกิน บ่แซ่บ
โอ้
แข็งอย่างว่าที่ห้าเก้ามันนะ
อืม
หักเงาเก้ามัน
เฮ้ยปวดเดี๋ยวอะไรไง
โอ้
เดี๋ยวคนเฮ็ดเวียกเว้ย
โอ้ ลายหญ้าออกแล้วสวยงามมากเลยค่ะ โอ้ ได้หญ้าไม่ทันน้องค่ะ น้องมาตั้งไกลตัวเองอยู่นู่น
มันหัดไกแล้วก็
เออที่นี่ก็ไม่มีเพื่อน
เลยมันหลายอะมันหัดไก
ค่ะ ค่ะสำหรับเอ่อคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องครูอำพันธ์ตุลากัน แล้วก็คุณพ่อง่ามชมชื่น นะก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชมในช่องของเรานะคะ ก็ถือว่าช่องนี้นะคะ วัตถุประสงค์เป้าหมายก็เราจะสืบสานในเรื่องของ การใช้ภาษาไทย การสอนเทคนิคการสอนภาษาไทยของครูอำพันธ์ตุลากัน แล้วก็ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ของคุณพ่อง่ามชมชื่นนะคะ ของคุณพ่อง่ามชมชื่น แล้วก็ วิถีการดำรงชีวิต วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะคะ แบบพอเพียงของครอบครัวครูพันธุ์ ตุลากัน ก็เหมือนกับที่ถ่ายทำให้ดูเนี่ยค่ะ ว่าครอบครัวเราก็ทำเกษตรหลายอย่างนะคะ เพื่อที่จะ ดำรงชีวิตแบบพอเพียงพอมีพออยู่พอกินแบบยั่งยืนนะคะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากค่ะ น้องเตือนใจนะแดง สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีค่ะ
พบกันใหม่นะคะ